สวัสดีครับนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดปฏิทินดังนะครับ มีปฏิทินหลวงปู่สวง ปฏิทินจีนให้โชค อันนี้จะเข้าทุกงวด ปฏิทินเลข4ตัว ในวงกลมกากบาท รวมปฏิทินจีนแบบฉีกทั้งตัวอักษรสีแดงและน้ำเงินนะครับ เลขปฏิทินหลวงปู่สวง แนวปกติเซียนหวยมองเห็นมีเลข 8 2 และ 6 ครับ มองหัวกลับ จะเห็นเป็นเลข 9 2 และ 6 ครับ มองครั้งที่ 3 จะมีเลขเพิ่มมาเป็น 0 2 และก็ 6 ครับ ตีเลขได้ดังนี้ครับ 8 2 2 8 8 6 6 8 2 6 6 2 2 9 9 2 6 9 9 6 6 9 0 2 2 0 และ 3 ตัวจะเป็น 8 2 6 9 2 6 และ 026 ครับ อีกสูตรเซียนมองเห็นมีเลข 4 ตัว คือ 8 5 2 และ 6 ครับ ตีเป็นเลข 8 5 2 5 2 6 2 6 8 และ 6 8 5 ครับ ตัด 2 ตัวจะเป็นเลข 8 5 5 2 2 6 และ 6 8 ครับ มาถึงเลขปฏิทินจีนมี 4 ตัว ที่อยู่ในวงกลมกากบาทนะครับมีเลขตามเข็มนาฬิกาดังนี้ มี7 6 9และ8ครับ บรรดาเซียนหวยผูกเป็นเลขได้7 6 9 6 9 8 9 8 7 8 7 6ตัด2ตัวจะเป็น7 6 6 9 9 8และ8 7ครับ มาถึงเลขปฏิทินจีนให้โชค ที่เข้าทุกงวด เซียนหวยมองเห็นมีเลข6ตัวซ่อนอยู่ภายในคือ5 6 7 9 0และ1ครับ เซียนหวยผูกเลข3ตัวคือ5 6 7 6 7 9 9 0 1 0 1 5 1 5 6 2ตัว มี5 6 6 7 7 9 9 0 0 1และ15ครับ มาถึงเลขปฏิทินจีนแบบฉีก ตัวอักษรสีน้ำเงินเลขใบหวยสีน้ำเงินมองเห็นเป็นเลข7 3และ0ครับ เซียนหวยผูกเลขเป็นเลขดังนี้ครับ7 3 0 3 0 7 2ตัวเป็น 7 3 3 0 และ 37 ครับ มาถึง เลขปฏิทินจีนแบบฉีก ตัวอักษรสีน้ำเงิน เลขใบหวยสีแดง มองเห็นเลขเป็น 3 2 0 และ 6 ครับ ผูกเลขได้ดังนี้ครับ 3 2 0 2 0 6 0 6 3 6 3 2 2ตัวมี 3 2 2 0 0 6 และ 63 ครับ เลขแต่ละเลขแต่ละสำนักเป็นแนวทางสนับสนุนเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น และแต่วิจารณญาณของนักเสี่ยงโชคที่รักทุกท่านนะครับ นักเสี่ยงโชคที่ไม่อยากพลาดเลขเด็ดเลขดังทั่วไทย สามารถกดติดตามเลขเด็ดทางโทรศัพท์ได้ทุกวันเพียงกดดอกจัน 495 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก คุณก็จะได้รับเลขเด็ดก่อนใครไม่พลาดเลขเด็ดทุกสำนักทั่วไทยกดติดตามได้เลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทรัพย์รับโชคก้อนโตสวัสดีครับ